ลุงสวัสดีลุงสวัสดี สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะจ๊ะกับสิมามักไก่จ้ะพี่น้องนี่นะจ๊ะ ไก่จ้ะ มามาสวัสดีนะ สวัสดี เอฟ ซี หนูแน่ลุงสวัสดี เอฟ ซี ไทยเชียงรายนี่จ้าทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะ ยายสมพรมาสวัสดี เอฟ ซี
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า <laughs> อ้าวพี่น้องมักไก่กันแล้วจ้าน้ำซอสนะจ๊ะเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว ไก่ย่างส้มตำนะจ๊ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะร้านอาหารมีแต่แนวเฮ็ดจ้าสุมือสุเว่นเดี๋ยวอยู่สนะค่ะ แลนน้ำตะงานนะพี่น้องป้องไปเอ้ย เอาเดี๋ยวสิมักนะจ๊ะมักไว้มือหนึงขึ้นหนึงพุ่นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามันสิเป็นจังไดเด้อเดี๋ยวให้หนูเฮ็ดงานก็เด้อเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุภทุกคนหลังจากที่เฮาหมักไก่ค้างคืนไว้นะจ๊ะพี่น้องเฮาก็ไปใส่เตาอบเด้อจ้าอบในเอ่อเตาอบประมาณหนึ่งชั่วโมงจ้าพี่น้องสี่ร้อยห้าสิบองศานะจ๊ะทุกคนเนี่ยออกมาก็สิจั่งซี้จ้ะพี่น้องเสิร์ฟกับข้าวผัดบ่ผัดผักบ่หรือว่าส้มตำไก่ย่างนั่นเองนะจ๊ะทุกคนมาเด้อจ้าพี่น้อง